เจ้าหน้าที่ฝูเซิงเจ้ารู้ความผิดหรือไม่ตอนที่เกิดคดีเจ้าก็อยู่ในที่เกิดเหตุมีโอกาสวางยาฆ่าหมอทุกคนมากที่สุดข้าได้ยินว่าเจ้าได้ขัดแย้งกับหมอมามากมายวันนี้พวกเขาหาเรื่องกันที่โรงหมอแต่ไม่เรียกเจ้าไปคนเดียวเจ้าคงจะแค้นมากใช่ไหมก็เลยวางยาฆ่าหมอทุกคน เป็นเช่นนี้หรือไม่
ข้าวางยาเหรอ
เจ้าแค่บอกข้ามาว่าจะอยู่ในที่เกิดเหตุหรือไม่เท่านั้น
อยู่สิ
เจ้ารู้เรื่องพิษหรือไม่ใช้พิษเป็นหรือไม่
รู้เรื่องการรักษาก็ต้องรู้เรื่องพิษ
เขายอมรับแล้วจดไว้
อ๋อได้ขอรับ
ดีมาก
ใต้เท้า ข้าคิดว่าท่านเหมือนเห็นเส้นผมบังภูเขา ต่อให้ตามปกติข้าขัดแย้งกับพวกเขาแต่ก็ไม่เห็นต้องโกรธเพราะเรื่องนี้และยิ่งไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกเขาข้าไม่มีแรงจูงใจ
แค่จะยอมรับว่าโกรธแค้นพวกเขาก็พอ
ใต้เท้า
อะไร
ในกลุ่มผู้ตายมีพ่อของข้า ถึงยังไงข้าก็ไม่ฆ่าพ่อตัวเองหรอก
<laughs> ฝูเซิงเจ้าในฐานะหมอมีความสามารถแต่พ่อเจ้าไม่ยอมให้เจ้าตะเวนรักษาผู้ป่วยคิดว่าเจ้าคงจะแค้นใจพ่อเจ้ามานานแล้วก็เลยเสียสติฆ่าพ่อของตัวเองก็เป็นไปได้ทหาร ให้ฝูเซิงลงนามยอมรับขังคุกอีกสามวันพิจารณาใหม่
นี่ นี่ตัดสินแล้วเหรอ
ลงนามซะลงนามเดี๋ยวนี้
นี่มัน นี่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 
สร้างอี้
ลงนาม
ไม่ลงน้ำ
ของพวกเจ้าพิจารณาคดีเช่นนี้หรือ
ฮะ อุ้ย เฮ้ยนี่พวกเจ้าพวกเจ้าทำอะไรอย่าเสียมารยาทเอาเอาออกเอาออก
เจ้า
เออฮะ
คือนายอำเภอของที่นี่หรือ
ข้าข้าข้าน้อยเป็นกุนซือที่นี่ขอรับ
กุนซือ
ใช่
มีหน้าล่ะหากผู้ปกครองอำเภอตัดสินคดีเช่นนี้สำนวนคดีที่ถูกใส่ความของสร้างอี้ก็คงสูงกว่าประตูเมืองแล้ว
เออเออเออ ฮะ เออเออแต่เท้าก็ไม่ทราบว่าเจ้าบ้าฝูเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยคนเดียวของคดีหมอร้อยศพนะครับเออ
ช้าก่อน นี่ไม่ใช่หมอฝูหรอกหรือ
เออ
เขาคือ หมอบ้าเจ้าบ้าฝู
เออท่านก็เคยได้ยินฉายาของเขาเหรอเขาคนนี้คือลูกชายคนเดียวของหมอฝูฝูเซิง
เจ้าหมอไร้ฝีมือทำข้าเสียเวลาตามหาคนตายเสียเถิด
ฮะ
ใต้เท้า
อะไร
โอ้ยเหนื่อยใต้เท้า
ฮะ
หูหญิงคลอดยากใกล้จะไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะใต้เท้าหยุดก่อนรีบไปหาหมอฝูเถอะการรักษาของเขาล้ำเลิศน่าจะพอมีหวังบ้าง
เหรอ เออเออ เออ ไปหาที่ไหนแล้วหมอฝูตายแล้วอะ
เอ้าตาเถนเช่นนั้นก็ไปที่ถนนโรงหมอหมอจางหมอหลีตามใครก็ได้มาลองดูหน่อยเออ
เฮ้ยพวกเขาตายกันหมดแล้ว
เอากรรมเวรเวรกรรมเออเออเช่นนั้น ก็ไปหาหมอปศุสัตว์มาลองดูยังดีกว่าตายทั้งแม่ทั้งลูกนะเจ้าค่ะ
เฮ้ยปศุสัตว์รักษาคนไม่ได้ถ้าจะทำอย่างนั้นให้เจ้าบ้าฝูรักษาดีกว่าเออจริงด้วยไปตามเจ้าบ้าฝูมาเจ้าบ้าฝู
ฮะ อ๋อเหรอ ฮะ เอาเอาเอาเลยไปเลยรีบไปรีบไปเร็วๆ
เจ้าไปตามเจ้าบ้า
แต่
เ
ฝูมาเดี๋ยวนี้
แต่เท้า
เออ
ดูเหมือนทูตพิเศษจะมีความแค้นกับฝูเซิงเข้ามาจะจับเขาตัดคอ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆท่านทูตพิเศษเดี๋ยวก่อนข้าน้อยแซ่หยางเป็นนายอำเภอแห่งสร้างอี้
ไม่ต้องพูดมากรีบช่วยข้าจับหมอไร้ฝีมือนี่
ฮะ
แต่เท้าท่านดูดีๆ
เออเออ
อยากมีชีวิตรอดก็หลบไป
เขาไม่ใช่ฝูเซิงนะครับ
นายท่านผู้หญิงเสียเลือดมากแล้วเจ้าค่ะ
โอ้ แย่แล้ว
ในอำเภอหยางจะดูเรื่องสนุกอยู่ข้างๆหรือ
ฮะยังไม่ได้จับตัวไปอีกเหรอ ไม่ใช่จับเขาจับนางเนี่ย
ข้าหมายความว่าอย่างไรกล้าจับข้าเหรอ
คืออย่างนี้ใต้เท้าหูหยินข้าคลอดลูกยากชีวิตคนเป็นสิ่งสำคัญพอฝูเซิงช่วยหูหยินของข้าได้แล้วท่านจะฆ่าจะแกล้งเขาข้าจะไม่ห้ามสักคำ
ก็ได้ให้พวกเขาปล่อยตัวข้าก่อน
เอาพวกเจ้าปล่อยตัวสิ
ข้าไม่อยากฉวยโอกาสตอนคนอื่นตกอยู่ในอันตราย
อ๋อฝูเซิงรีบตามเข้ามาแล้ว
ใครคลอดยากเหรอ
หูหยินข้า
หูหยินหูหยินลืมตานะเจ้าค่ะหูหยินอดทนอีกหน่อย
เลือด หูหยินเลือดออกเยอะมาก
แป๊บแป๊บแป๊บ
จะทำยังไงดีหูหยินใกล้จะตายแล้วใช่หรือไม่
หากช่วยหูหยินไม่ได้ข้าข้าก็อยู่ต่อไม่ได้แล้วโอ้เป็นลมแผบ
หมอมัว
โอ้ยฝนก็ดันจะมาตกตอนนี้ด้วยเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
นายท่าน
หมอฝูตรงนี้แหละอ้าวเมื่อคืนหมอตำแยอดนอนแล้วไงถึงได้มาหลับตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
ผู้หญิงเลือดออกมากทำเอาหมอตำแยตกใจจนเป็นลมไปแล้วนายท่านรีบช่วยหูหยินด้วยนะเจ้าค่ะ
ฮะ ข้าจะช่วยได้ยังไงหมอฝูกำลังช่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่อยดีนะ
นี่นี่จะทำยังไงดี
ต้มน้ำเอากล่องยาข้ามา
เจ้าค่ะ
ยังไง ฮะ ฝูเซิง อาการหูหยินของข้าเป็นยังไงบ้างอะ
ใต้เท้า ต้องบอกท่านตามตรงว่าหูหยินกระดูกเชิงกรานแคบตอนนี้น้ำคร่ำก็ไหลเกือบจะหมดแล้ว เด็กในท้องน่าจะอยู่ได้ไม่นานหากคลอดตามแบบดั้งเดิมเกรงว่าจะตายทั้งคู่
โอ้
นายท่าน
ลูก
นายท่าน
จะรักษาทั้งแม่และลูก ในเวลาก้านธูปเดียวได้ยังไง ว่ากันตามปกติแล้ว ลงมีดที่ท้องน้อยไปตามกล้ามเนื้อ หลังจากเปิดท้องแล้วก็เอาเด็กออกมา เด็กยังไม่กลับหัว มีหน้าถึงคลอดตามธรรมชาติไม่ได้ แย่ละ เด็กตายอยู่ในครรภ์ ไม่ได้ เอาใหม่ วิธีถูกต้องแล้ว แต่มือเคลื่อนช้าไป เอาใหม่ สำเร็จแล้ว
เออ
นายท่าน
เป็นยังไงบ้างอะ
ตอนนี้มีเพียงวิธีเดียวที่จะรอดได้
ฮะฝูเซิงขอให้เจ้ารักษาให้ดีที่สุดข้าขอขอบคุณล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วย
แต่ใต้เท้าต้องรับปากข้าก่อน อีกประเดี๋ยวตอนข้ารักษาห้ามให้ใครเข้ามารบกวนข้า
ได้ไปไปกันคนไว้ไม่ให้ใครเข้ามา